ว้าว ทุกคนคะพระอาทิตย์ตอนนี้สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบ เดี๋ยวลอง ว้าวซูมยิ่งสวยนะคะทุกคน สวยมากเลย โอ้โห แจ่มจรัสมากเลยด้วยค่ะทุกคนค่ะ อ่าสโมสาว ค่ะ สวยมากสวยมากอืม สวยมากค่ะ ยาวไปยาวไปนะคะ ยาวไปให้มันได้นาทีครึ่ง <laughs> เผื่อเจอกวาง <laughs> สามทุ่ม สามทุ่มสี่สิบ สามทุ่มสี่สิบแล้วสวยมาก อ่ะสี่สิบนะ ดูทางนี้ก็ส่องกวางด้วยนะคะ งามมาก ตอนนี้ไม่มีเวลาไอ้ตอนนี้เก็บหอยก็ไม่ได้เพราะว่า หอยน่ะมันเอ่อ โอ้กวางไม่มีกวางเข้าที่นอนแล้ว หอยน่ะมันน้ำขึ้นนะคะ อ่าก็เลย มาส่องกวางส่องตะวันแทนนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ เราชอบบรรยากาศแบบนี้มาก เราก็จะทำเสียงเล็กเสียงน้อยให้คนหมั่นไส้เราเล่นๆนะคะ <laughs> มันสวย เจอแบบว่าต้นไม้ที่แบบ ใหญ่แบบนี้นะคะทุกคน อุ้ย สะออนงอนแง่น <laughs> ต้นนี้สวย สะออนงอนแง่นนะเปลี่ยนมาเป็น อ้าวเราจะไม่เวลาเราซูมอ่ะมัน มันรู้สึกมันเวียนหัว แต่ว่าไม่ซูมก็ไม่ได้นะทุกคน โอ้โห มันสวยมากเลย เอาทีนี้นะคะทุกคนคะ มันมันจะเวอร์เวลาลองซูมที่ปู ซูมก็สวย โอ้ยมันวางไม่ได้จริงๆ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง แล้วค่อยต่ออีกคลิปหนึ่งสวยมาก